สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ จากที่เราได้เห็น อ่า อ่า ลาน อ่า ศึกษา อ่า เหล่านี้นะคะ เราจะเห็นได้ถึงต้นงิ้วนะคะ แล้วก็มีการแร้งนะคะ จิกทึ้งนะคะ มนุษย์ชาย มนุษย์หญิง แล้วก็มีสุนัขป่านะคะ ที่มีฟันเนี้ยมีความแหลมคมในการกัดกิน อ่า เนื้อมนุษย์นะคะ แล้วก็ขบกัดกินเป็นชีวิตและจิตใจ ดังนั้นนะคะ ภาพที่เราได้เห็นนี้นะคะ ถือว่าเป็นมหรสพทางวิญญาณ ที่กำลังจะสื่อความหมายในเรื่องของผู้ที่ประพฤติผิดศีลธรรมใน ในข้อที่สาม โดยวิบากกรรมนี้นะคะ ก็จะนำมาให้อยู่ในขุมนรกเหล่านี้ ผู้ไม่รู้ว่าชายนั้นเป็นใคร หญิงนั้นเป็นใคร อยู่ในโอวาท อยู่ในครอบครัวใดๆ และผู้ที่มี อ่า ชู้นะคะ แม้แต่ผู้นั้นจะมีสามีแล้วก็ตาม หรือมีภรรยา หรือมีครอบครัวแล้วก็ตาม ก็ไปเล่นชู้กันนะคะ ตลอดจนถึง เป็น อ่า การใช้เพศสัมพันธ์ที่ อ่า ผิดประเวณีนะคะ ไม่รู้ชายไม่รู้หญิงนะคะ ไม่รู้ลูกเต้าเหล่าใครนะคะ เมื่อไปกระทำย่ำยีจนเกิดความเสียหายทั้งร่างกายและจิตใจแล้ว หรืออาจจะมีการหลอกลวงนะคะ มีการหลอกลวงว่ารักนะ จนทำให้ผู้หญิงรักแล้วนะคะ ก็ล่อลวงเอาเงินเอาทองนะ ผู้หญิงนะคะ ล่อลวงผู้ชายจนผู้ชายมีความหลงเชื่อว่าสตรีนี้มีความรักต่อเราก็ล่อลวงเอาเงินเอาทองเอาผลประโยชน์ ล้วนแล้วแต่จะต้องมาอยู่ในขุมนรกขุมนี้ทั้งสิ้นนะคะ ดังนั้นการผิด อ่า ศีลข้อที่สามเนี่ยมีมากมายหลากหลายร้อยเรื่องเหลือเกิน แต่คำสำคัญใหญ่ๆ หรือ อ่า สิ่งสำคัญใหญ่ๆที่สรุปได้ว่าบุคคลที่มาเกิดอยู่ในนรกขุมนี้นั้น อ่า ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ผิดใจนะคะ ไม่อยู่ในทำนองคลองธรรมนะคะ อ่า นั่นเองจึงทำให้มาเกิดอยู่ในนรกขุมนี้ได้รับทุกขเวทนาอย่างมากมายเหลือเกิน